น้อง ไปไว้
หนึ่งสาม
เออมาสบายดีพี่น้องกินข้าวตอนเช้าเนาะ กินข้าวแกงเงินปลาพี่น้องเลย ไปแกงปลาใส่ไข่มดแดงพี่น้อง แกงปลาใส่ไข่มดแดง แกงปลาอหย่างก็ปลา ปลา เอิ้นว่าปลาเพียงปลาเชื่อมเนาะพี่น้อง ปลาเชื่อมและปลาที่มี
ไปยังชัน
มีอย่างเนาะพี่น้อง กินแกงปลาเชื่อมเนาะพี่น้องมา มาพี่น้องมากินน้ำกันมา กินแกงปลามาพี่น้องมา ใส่ไข่มดแดงไปทางไอ้ไข่มดแดงค่ะ ทางเอาแถวกกไม้แถวนี่แหละ แซ่บพี่น้องเอ้ย
แค่นั้นพี่น้อย อีลูกผมมา
มาพี่น้องเนาะ รู้ยังกันเลยห่อนๆเลย
ผมมาไปบนพี่น้อยเอ้ย
มากับผง
ผมมาไปเจ้าเพศพี่น้อย
อ่ะ
น้องกระเป๋า ตาน
อ่ะ
มอบกับปั้นเลย
อ่ะกระเป๋า
โอ้เจ้านะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินกันเด้อ แกง
เจ้าบอกว่าอะไรมา เฮ้ยหมดแล้วนะ
ครับ
แซ่บ มันแซ่บหมดแล้วนะพี่น้องเอ้ย
บ่วงลูกชายใส่ทั้งสามสี่ก้าน สี่ห้าป้า
เสียงหมด
กินหมด ครับน้อง
นะฮะ แซ่บพี่น้องเอ้ย
อาหารบ้านนอกเนาะ
เออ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 ออกว่า
อาหารบ้านนอก แกงปลาใส่ไข่มดแดงพี่น้อง มากินน้ำกันมา
กินน้ำกันนะพี่น้องเลยสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ผู้ชายเขาเสือ การห้อยผู้ชายเขาเสือ
อืม ว้าว เลยขอบ
ขออนุญาตเด้อผู้ชายเสือเด้อ ขออภัยเด้อพี่น้อง แม่นบ่ใส่เสื้อ แม่นฮ้อนเหรอ
ไปบุญเนี่ย
บ่
เจ้าตุ๊ไปบุญ
จะไปบุญบ่
อืม
จะไปบุญใหญ่
มันเอาไป
บ่
อืม
บุญหยัง
มันเอาไป
บุญหยังแหละ
บุญตู้ บุญนาเพชร
เออขอยถามว่าบุญหยัง
บุญนาเพชร บุญนาเพชร
บุญอยู่น้ำแพงนะฮะบุญหยัง
บุญนาเพชร
บุญทนน้ำบุญ พระป่าบุญหยังหรือบุญหยัง เว้าให้มันฮู้ บุญหยังบุญบังไพ่บ่บุญหยัง
บุญมาไทย โลโลมันข้าวแม่โลฮะนะ
แล้วเจ้าเจ้าไปเห็นหยัง
อะ
เจ้าเจ้าไปขายเบียร์บ่หรือจะไปเห็นหยัง
ทะเล
หืม
ทะเล
เจ้าไปขายเบียร์ เจ้าขายขวดหนึ่งเท่าไหร่
ขอที่ฟัน
เฮ้ย บ่แม่นบ่ขวดหนึ่ง สามสิบ
แล้วบนดูอยู่เดิน
ขวดสามสิบขวด ขวดสหา
ที่เท่าไหร่นะ
ขวดสหา อืมหมดแดงนี่เนาะ คำว่าครบ
ก็ก็ใส่น้ำปลาแล้วแม่
อืม มันนั่นใส่น้ำตาล
ใส่แล้วว่าไปนอนนะแม่
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เสียอารมณ์นะพี่น้องเอ้ย
แค่ปลาปลารสเหมือนปลากด
กดมาใส่ อย่ามา
ปลากดเนี่ยปลาเชื่อมหน่อย ปลาที่มันมีเหงี่ยง ปลาตัวน้อยตัวใหญ่
หน่อยใจ
ปนกัน เฮ็ดดีๆนะฮะ ไข่มดแดงนี่ตักกินเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ช่องเลลา Channel
ลูโซเลนายฉันเนี่ย
เลลา Channel
เลลาฉันเนี่ยเลย
ฝากช่องหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
หายสดเยอะพี่เออ
ฝากติดตามเลลาหน่อยเด้อ
ปฏิลาเลเด้อ
เลลาสาวนา
เออซาร่า
เลลาเห็นหน้าเหรอ
แม่ไปพวกบนน่ะ
เลลา Channel ได้
ให้แบบบ้านเขาตู้คุณตู้นะ
จบเนาะพี่น้องเนาะจบคลิปเพียงหอยเนาะ สบายดีพี่น้องจบคลิปเพียงหอยเนาะสบายดี สบายดีไหมแมนกะ